ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังๆนะศาสตร์วันนี้อยู่ที่สล็อตค่าย พี จี อีกแล้ว ไอ้เฮียลักกี้ ลักกี้อะไรลักกี้แคกลักกี้แน็กนกเฮียอะไรอ่านไม่ออกไอ้สัตว์ รู้แค่ว่าอยู่ภาคค่าย พี จี ไอ้สัตว์ลิ้นพันกันเลย ตารางงานจ่ายภาษาอังกฤษเหมือนเดิม กูพกทุนมาห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยบาทซื้อ free spin เหมือนเดิม เพื่อความไวนี่แหละ bet ยี่สิบซื้อได้พันห้าพอดีเป๊ะนั่งรอดู เข้าโบนัสอย่างเดียว แล้วก็ไปลุ้น big win ข้างในเอา ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะพวกมึงไอสัตว์เกมปังๆอ่ะถ้าพูดไม่ดีก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดไม่พอใจใส่เดี่ยวก็ได้นะไอสัตว์ อย่าลืมนะพวกมึงกดไลค์กดแชร์ให้กูด้วยไอ้หน้าหี ใครอยากรวยมึง add มาเลย at แปดแปด YouTube add ก่อนรวยก่อน add ที่หลังก็รวยที่หลังไอ้สัตว์เกมเยอะแยะมากมายโปรโมชั่นอีกเพียบ add มาเลย at แปดแปด YouTube ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคูณสิบแล้ว นี่ไงนี่ไงคูณสิบสี่ เฮ้ยชูชิซูชิไอ้สัตว์ออกเสียงก็ไม่ถูกไอ้เหี้ย ไม่มีของ big win เลยไอ้เหี้ย ตกใจ mega win เจ็ดร้อยยี่สิบบาท ยังไม่เกินทุนยังไม่เท่าทุน ยังไม่หมด free spin ไปต่อเหอะไอสัตว์มา combo เออ combo มาเว้ยคูณสิบหกเว้ย โอ้โหสองร้อยกว่าบาท ไปต่อแหละมา คูณไปเรื่อยๆ ไอ้หน้าหมีทำไมมันเงียบเหงาจังวะ เออคูณยี่สิบจะหมด free spin แล้วเนี่ย เย็ดแค่ โอ้โห มา คูณยี่สิบสี่ combo เข้าเออ ไปต่อต่อไม่ไม่ต่อไอสัตว์ big win อีกแล้ว เท่าไร เท่าไรวะเท่าไรเอ้ยโอ้โห แปดร้อยหกสิบสี่ เออเกินทุนแล้วตอนนี้ เหลืออีกหนึ่ง free spin เว้ยเฮ้ยลุ้นกัน ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น ไม่เป็นไรพอใจแค่นี้ก็กำไรแล้วไอ้สัตว์ฝากไปด้วยเกมนี้ ค่าย พี จี ถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ at แปดแปด YouTube นะพวกมึง add ก่อนรวยก่อนกด subscribe กดกระดิ่งให้กูด้วยเหี้ย